ต้องเป็นคำนี้เลยคือคำว่า requirement change
Deadline ครับ
ความไม่รู้เกี่ยวกับ context นั้นๆนะครับ
เวลาที่เราเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆ ระหว่างทางตัวงานที่ยากเรื่องของคนหรือว่าเรื่องของ process ซึ่งการที่เราได้แก้ไขปัญหาเหล่านั้น มันก็จะนำเราไปสู่การเติบโตขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
จุดที่ผมว่าเด่นสุดนะก็คือ expose ไปสู่ global ความตั้งใจที่แบบเราเชื่อว่าเราจะช่วยเหลือกันใน community สามารถทำโปรเจกต์ได้อย่างลุล่วง แบ่งปันกันแชร์กัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้แบบ Thoughtworks เราขยายไปหลายประเทศมากแล้วแต่ยังรักษาคุณภาพให้มันยังใกล้เคียงกันในระดับหนึ่ง
เวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะพบเจอกับงานที่เราไม่รู้ว่าทางออกนั้นคืออะไร มันทำให้เรารู้สึกว่านั่นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มพัฒนาตัวเอง แล้วก็เริ่มมีความคิดที่อยากจะแก้ไขปัญหา เราทำงานกับองค์กรที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นเราจะมีความไม่รู้เวลาที่เรา push limit ตัวเองไปเจอความท้าทายหรืองานที่ยากเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราพร้อมที่จะสามารถเรียนรู้กับความไม่รู้ของเรา พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาหา solution ให้กับปัญหาที่เราไม่รู้ตลอดเวลา
คือเราอะเป็นบริษัทที่มีความเป็น professional สูง ด้านคน ความ talent ของคนที่เรามีอะค่ะ แบบหัวกะทิ แล้วก็บวกกับ practice ที่เราทำใน Thoughtworks เราเด่นในเรื่องนี้คือเรื่องแบบ best practice
ซินว่าที่ Thoughtworks เด่นเรื่องความ diversity กับ inclusivity เขาเปิดรับมาก ๆ ไม่ว่าคุณจะจบสายไหน อย่างซินเองไม่ได้จบทาง dev โดยตรง ซินจบแฟชั่นมาด้วยซ้ำแต่ซินก็สามารถเข้ามาทำงานใน Thoughtworks ได้ คนที่อยู่ในสาย dev ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย มันก็จะเกิดความ pressure บางอย่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีความใจกว้างเปิดใจยอมรับซินคิดว่าอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆของ Thoughtworks เลย
ผมว่าน่าจะเป็นการสื่อสารนะฮะ
กล้าไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
ชอบงานยาก ท้ายที่สุดแล้วถ้าเราทำสำเร็จผลลัพธ์มันแบบแตกต่างมาก
การปรับตัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ
ความที่จะอยากรู้อยากลอง
เพื่อนร่วมงานของเราหลากหลายมากๆค่ะ สิ่งที่ซินชอบก็คือซินได้ใช้ภาษาอังกฤษในทุกวันแล้วรู้สึกว่าแค่การใช้ภาษาอังกฤษในทุกวันในการทำงาน มันก็คือการเติบโตอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถได้เรียนรู้ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานที่หลากหลายมากๆค่ะ
ที่ Thoughtworks เนี่ยคือจะแบบมีหน้าที่ในการที่จะทำให้ความต้องการเราเป็นจริง ถ้าอยากมาทำ recruit ใช่ไหม ไป train เรื่องนี้ก่อนสัก หนึ่ง สอง สาม เดือนแล้วก็มาทำ อย่างที่บอกคือในความรู้สึกของพนักงานอะที่เนี่ยสามารถที่จะดีไซน์การเติบโตของตัวเองได้จริงๆ
ถามว่าในแต่ละปีเราอยากจะโตไปทางไหนเก่งขึ้นทางไหน ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของท้าทายที่สุด แล้วมัน unique สำหรับ Thoughtworks เท่านั้นเพราะโดยการที่เรามี freedom ใช่ไหมความรับผิดชอบมันก็เลยตามขึ้นมาเยอะว่าเราจะใช้ freedom ไปในทางไหน บางครั้งมันไม่ได้แบบออกแบบทีเดียวแล้วมันใช่หรอก ซึ่งตรงนี้ Thoughtworks เราก็จะมี performance partner ให้มีคนนึงมาช่วยตั้งคำถามตรงนี้คอย reflect กับเราเป็นระยะระยะในการออกแบบก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เยอะครับ
ความสำเร็จก็คือมันจะนำเราไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ แล้วเมื่อเรามีจุดเริ่มต้นใหม่ มันก็คือเราต้องมีการคิดทำสิ่งใหม่ ๆ เราจะได้มีการพัฒนาต่อยอดต่อไป สู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ทำเลของ Thoughtworks เนี่ยมันเดินทางสะดวกสบายมากนะตึกออฟฟิศเราเนี่ยอยู่ที่ตึก Fortune Town สามารถเดินขึ้นมาจาก เอ็ม อาร์ ที สถานีพระรามเก้าใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้แล้วครับ
สิ่งหนึ่งที่เบลชอบมากเลยก็คือเรื่องของ Social Impact Program ค่ะ เราได้แบ่งปันความรู้ เราได้ใช้ skill ที่เรามีเนี่ยส่งต่อให้กับคนที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ access ตรงจุดนี้ค่ะ
ได้ไปเห็นว่า global community ระดับโลกในทวีปอื่นๆเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วเราจะสามารถเอาพวกนี้เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ในเรื่องของการทำงานสายไอทีโดยเฉพาะผู้หญิงอะนะคะ
ผมรู้สึกว่าการทำงานของเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่สร้าง Impact ให้กับคนในทีมหรือให้กับลูกค้า แต่ผมรู้สึกว่าผมมีเป้าหมายที่อยากจะสร้าง Impact ให้กับ Society ของเราได้บ้าง หรือสามารถช่วยเปลี่ยนแปลง Society ในบางมุมได้หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ
เป้าหมายหรือ goal สำคัญของ Thoughtworks ก็คือทำให้เทคโนโลยีมันเป็นที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนในสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ว่าสิ่งอะไรที่เราทำอย่างเงี้ยเราก็จะคำนึงถึงสังคมด้วยค่ะซินคิดว่าอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญแล้วก็ทำให้ Thoughtworks แล้วก็ตัวซินเองเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ